สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาอยู่กันที่บ้านสวนบุญเลี้ยงโฮมสเตย์ นี่นะคะก็เป็นมุมสัตว์เลี้ยงที่สามารถให้นักท่องเที่ยวทำกิจกรรมให้อาหารและเก็บไข่ค่ะ ไก่ที่นี่นะคะก็จะกินแหนแดงแล้วก็อาหารค่ะ นี่นะคะก็จะเป็นหมูดำหรือหมูป่านะคะ ที่นี่ก็จะมีเป็ดบ่าวหม้อค่ะ แล้วก็ห่าน นี่ก็จะเป็นนาข้าวและสวนพืชผักต่างๆ เขียวชอุ่มตลอดทางเลย และบรรยากาศดีมากๆเลยค่ะ และนี่ก็จะเป็นรังผึ้งชันโรงนะคะ สามารถเก็บน้ำผึ้งเองได้ และก็สามารถขายได้ด้วย นี่นะคะก็จะเป็นลูกฟักเขียว ภาษาใต้ก็จะเรียกว่าลูกขี้พร้าค่ะ นี่ก็จะเป็นฟักข้าวนะคะ ลักษณะลูกกลมๆ แล้วก็มีหนาม ที่นี่ก็จะมีที่พักแบบโฮมสเตย์ สามารถพักเป็นครอบครัวหรือหมู่คณะ ท่านใดสนใจก็แวะมาพักมาเที่ยวกันได้นะคะ ที่บ้านสวนบุญเลี้ยง